สวัสดีครับวันนี้เรามากดเสาเข็มนะครับด้วยแรงสองร้อยตันนะครับผม อันนี้เป็นท่อนแรกนะครับท่อนแรก สองท่อนเชื่อมครับอันนี้ท่อนแรก รู้ได้ยังไงว่าจะสองร้อยตันมันมี pressure gauge อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ pressure gauge แล้วก็เราก็ไปดู table อีกทีหนึ่งครับ ค่าเทียบ เทียบแรงเป็นตัน อันนี้ก็เป็นระดับน้ำนะครับ รอท่อนสองมานะครับ ฝั่งเครนกำลัง ยกท่อนสองมา ท่อนสองมานะครับท่อนสอง ครับท่อนสอง ต่อขั้นตอนต่อไปก็กดลงไปในในระดับที่คนเชื่อมถึงนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเสาเข็ม นะครับผมกดลงไปนะครับเพื่อไปทำการเชื่อมครับ นี่นะครับผมเราก็จะทำการเชื่อมต่อเสาเข็ม นี่กดลงมาได้ระดับที่คนเชื่อมถึงแล้วนะครับ คนแต่ละคนถนัดเชื่อมไม่เท่ากันครับ นี่นะครับผมเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับผม นี่นะครับบรรยากาศ หน้างานก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็มากดท่อนที่สอง ลงไปนะครับผม เพราะเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับผม ครับจากนั้น เราจะกดลงไปจนเห็นหัวเข็มจากนั้นก็จะนำท่อนส่งมาส่งนะครับผม จากนั้นก็รอท่อนส่งครับ ท่อนส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ทำการกดลงไปนะครับ ให้ได้ระดับ สองเมตรกดจมไปสองเมตรนะครับผม เมื่อใกล้ได้ระดับแล้วเราก็ทำการกด ใช้แรงที่สองร้อยตันนะครับ เมื่อแรงกดที่ต้องการจะได้แล้ว เราดู pressure gauge ครับ pressure gauge มันจะขึ้นนะครับผม นี่นะครับผมเข็มที่ผมส่งลงไป ตอนนี้ survey กำลังเก็บ เก็บเก็บค่าก่อนนะครับ survey เก็บค่าเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะส่งสองเมตรแล้วครับตอนนี้ จะใช้แรงกด สองที่สองร้อยตัน นี่นะครับผมผมกำลังส่งใช้แรงดันสองร้อยตันครับ กดลงไป เราจะอ่านค่าที่ pressure นะครับนี่ครับ ส่งสองเมตรเรียบร้อยครับผม นี่นะครับส่งไปเรียบร้อยครับ ครับผมสรุปนะครับนี่ก็คือ ขั้นตอนในการ ทำงานกดเสาเข็มต่อต้นนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับผม ต่อจากนี้ผมก็จะทำการขยับเครื่องจักรไปตำแหน่ง ตำแหน่งอื่นนะครับ